ของม็อบ3นิ้วบอกว่า นะเรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น โทษไม่ควรจะหนักนะควรจะเท่าสามัญชนนะซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกเลยนะฮะที่มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์หรือประมุขของรัฐ มีโทษ เท่ากับสามัญชนธรรมดา ประมุขของรัฐ เป็นผู้นำของประเทศ ถ้าถูกดูหมิ่นเหยียดหยามหรือดิสเครดิตจากคนและนอกในประเทศมากจนเกินไป สิ่งที่ทำให้ประเทศจะได้รับผลกระทบย่อมเกิดขึ้นแน่นอน การเดินกลยุทธ์ทางการเมืองของพรรคการเมืองและนักการเมืองในขณะนี้มีเป้าหมายใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับเพื่อเป้าหมายในการชนะการเลือกตั้งโดยอ้างสิทธิมนุษยชน อ้าง เรื่องของความชอบธรรมอ้างเรื่องความถูกต้องตามหลักทฤษฎีเลดการ์ดทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม ซึ่งหลักลักษณะดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นการเคลื่อนไหวนะฮะของก้าวไกลนะฮะที่มีการเคลื่อนไหวที่จะไปร้องขอศาล นะครับให้มีการปล่อยผู้ต้องหาตามมาตรา 112 มาตรา 116 ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง นะครับของประเทศ
ได้สัดส่วน และขัดต่อหลักสันนิษฐานไว้ก่อน ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีอาญา ซึ่งสิทธิดังกล่าวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้รับรองไว้และรัฐพึงเคารพสิทธิดังกล่าวนั้นและพึงระมัดระวังการใช้อำนาจรัฐในทางปฏิเสธสิทธิประกันตัวของประชาชนและขอให้ศาลพิจารณายกเลิกกำหนดเงื่อนไข การประกันตัวที่ขัดต่อหลักความได้สัดส่วนและหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีอาญานอกจากนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ยังได้ออกแถลงการณ์ต่อความห่วงใยต่อสถานการณ์การอดข้าวของทานตะวัน ตัวตุลานนท์ และอรพันธ์ผู้พงษ์ เยาวชนนักกิจกรรมทางการเมืองในปัจจุบันและขอให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามสิทธิหน้าที่และอำนาจโดยยึดหลักสิทธิมนุษยชน เคารพในสิทธิและเสรีภาพ ทั้งเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบเปิดเผยปราศจากอาวุธ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และสิทธิในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะสิทธิจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งสิทธิและเสรีภาพดังกล่าวได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมายระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยให้การรับรอง ในฐานความผิดอันเนื่องจากการแสดงออกทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือมาตรา 116 ก็ดีหรือมาตราอื่นที่เกี่ยวข้องก็ดี ทั้งที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาว่าบุคคลดังกล่าวได้กระทำผิดจริง ตามคำฟ้องอันพึงสันนิษฐานว่าบุคคลดังกล่าวยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์ตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้
สมาชิก สภาแห่งนี้ครับ เราต้องยอมรับความจริง ว่าวิกฤตยุติธรรม มันได้เกิดขึ้นแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเราอาจจะนึกถึงวิกฤตต้มยำกุ้งอะไรก็แล้วแต่ วิกฤตนี้มันแค่ไม่ใช่เป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่มันเป็นเรื่องทางสังคมการเมืองมันเป็นเรื่องของสิทธิซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยและมันได้เกิดขึ้นแล้ว พวกเราในฐานะตัวแทนประชาชนผมรับทราบดีว่าพวกท่านมีความกังวลอย่างยิ่ง เวลาที่จะต้องพิจารณาในเรื่องสำคัญสำคัญที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสถาบันเบื้องสูงอย่างสถาบันพระมหากษัตริย์ พวกท่านมีความกังวล พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือท่านกลัว แต่ผมก็อยากจะเรียกร้องว่า ถ้าเราปล่อยให้ปัญหาแบบนี้ดำเนินต่อไป ประเทศไทยของเราจะไปทางไหนครับ ที่ผ่านมาเคยมีภาคประชาชนเขาเข้าชื่อในการที่จะเสนอแก้112หลายปีที่แล้วครับ พวกท่านไม่รับ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปก็คือมีคนถูกดำเนินคดีต่อไปเรื่อยๆ
ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นก้าวไกลที่นำโดยพิธานะฮะมีการเคลื่อนไหวไปยื่นหนังสือแก่ศาลอาญาให้มีการปล่อยตัวผู้ต้องหานะครับ ซึ่งเป็นพวกเขาทั้งหมดนะหลังจากที่แบมนะฮะแล้วก็ตะวัน นะกลุ่มม็อบ3นิ้วม็อบทะลุวัง กลุ่มทะลุวังนี่เคยนำพวกบุกเข้าพระบรมมหาราชวังจนเกิดการประทะ กับทางเจ้าหน้าที่ นะครับคดีม็อบ3นิ้วตอนนี้ก็ปรากฏว่ามี นะครับมากกว่า500คดีแล้วนะครับที่โดนทั้งมาตรา112โดนทั้งมาตรา116นะครับแล้วก็ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพิพากษาว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนกลุ่มนี้เกี่ยวข้องกับการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไปแล้ว นะครับและก็มีการแจ้งความดำเนินคดีอาญาในเรื่องของการล้มการปกครอง คราวนี้ม็อบก้าวไกลเปิดหน้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการหลังจากที่ มีการออกมายอมรับนะครับจากเจี๊ยบสสก้าวไกลฮะบอกว่าการแก้ไขมาตรา 112 นะครับเป็นไปไม่ได้เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะสิ่งที่เขาทำอยู่ฮะเขาจะมุ่งหน้าอ้างว่าเป็นบันได3ขั้นบันได3ขั้นที่เขาว่านะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของการคืนสิทธิการประกันตัว นะครับ2นิรโทษกรรมอ้างว่าเพื่อคนเห็นต่าง 3แก้กฎหมายริดรอนสิทธิเสรีภาพ นะฮะเป็นเงื่อนไขที่ พิธานะฮะแกนนำพรรคก้าวไกล นะฮะมีการเรียกร้อง การเรียกร้องลักษณะดังกล่าว เกิดขึ้น ในช่วงใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งนะฮะจึงมีการจัดแคมเปญลักษณะดังกล่าวให้มีการเคลื่อนไหวไปกดดันศาลเรียกร้องศาลให้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา 112 นะครับให้มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ นะครับและถ้ากระทำความผิดให้มีโทษน้อยลง นะครับซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก้าวไกลก็ยอมรับนะฮะว่ากฎหมายมาตรา 12 นะแก้ไม่ได้เพราะสภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณชวนหลีกภัยเป็นประธาน นะครับได้มีการประชุมสรุปอย่างเป็นทางการว่าการแก้ไขมาตรา 12 นั้นเกี่ยวข้อง นะครับ ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 6 นะครับซึ่งบุคคลใดจะไปแจ้งความคดีกับพระมหากษัตริย์นั้นเป็นไปไม่ได้ ส่วนที่มีแนวคิดนะฮะของม็อบ3นิ้วบอกว่า นะเรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น โทษไม่ควรจะหนักนะควรจะเท่าสามัญชนนะซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกเลยนะฮะที่มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์หรือประมุขของรัฐ มีโทษ เท่ากับสามัญชนธรรมดา ประมุขของรัฐ เป็นผู้นำของประเทศ ถ้าถูกดูหมิ่นเหยียดหยามหรือดิสเครดิตจากคนและนอกในประเทศมากจนเกินไป สิ่งที่ทำให้ประเทศจะได้รับผลกระทบย่อมเกิดขึ้นแน่นอน การเดินกลยุทธ์ทางการเมืองของพรรคการเมืองและนักการเมืองในขณะนี้มีเป้าหมายใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับเพื่อเป้าหมายในการชนะการเลือกตั้งโดยอ้างสิทธิมนุษยชน อ้าง เรื่องของความชอบธรรมอ้างเรื่องความถูกต้องตามหลักทฤษฎีเลดการ์ดทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม ซึ่งหลักลักษณะดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน 100% ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป